สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูนิดอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดมีอุปกรณ์มาด้วยก็คือไมโครโฟนแล้วก็หูฟังอย่างดีเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูนิดจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง พยัญชนะและสระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงนะคะเอ๊ะมันเป็นยังไงนะมันมีพยัญชนะอยู่ด้วยและสระอยู่ด้วยทำไมมันถึงไม่อ่านออกเสียงและมีคำว่าอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สำหรับประเภทที่หนึ่งนะคะคือคำที่มีพยัญชนะที่ไม่ต้องออกเสียงเด็กๆสังเกตนะคะตัวหนังสือสีแดงที่ครูนิดขีดเส้นใต้ไว้นี่คือตัวพยัญชนะที่เวลาเขียนไว้ในคำศัพท์แต่เราไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นได้แก่คำว่าสูตรคูณเครื่องจักร สามารถพราหมณ์หรือศาสนาพราหมณ์นะคะคำนี้และแบบที่สองค่ะแบบที่มีสระที่ไม่ต้องออกเสียงนะคะยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมคะมีสระอิมีสระอุแต่ไม่ต้องออกเสียงสระตัวนั้นค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าสมบัติ สมบัติ สาเหตุไม่อ่านว่าสาเหตุนะคะเพราะเราไม่ออกเสียงสระอุค่ะสาเหตุนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ เมนเผาศพเห็นไหมคะเราไม่ออกเสียงสระอุตรงนี้มอเอรอเมนเลยนะคะออกเสียงเหมือนแม่กลสะกดค่ะเมนเผาศพที่อยู่ตามวัดนะคะเอาละค่ะเมื่อเรารู้ทั้งสองประเภทนี้แล้วว่ามีทั้งพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงและสระที่ไม่ออกเสียงครูนิดจะพาเด็กๆไปเจาะกลุ่มพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงกันค่ะ สำหรับพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะให้เด็กสังเกตพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงเมื่ออยู่หน้าพยัญชนะท้ายมีตัวอะไรบ้างและมีคำว่าอะไรไปดูกันเลยค่ะสำหรับคำแรกนะคะคือคำว่าสามารถ เห็นไหมคะเขียนสามารถมีรอเรืออยู่ตรงนี้อยู่หน้าพยัญชนะท้ายแต่ไม่ต้องออกเสียงรอเรือตัวนี้นะคะคุณนิดปิดไว้แบบนี้เวลาอ่านอ่านให้เหมือนไม่มีรอเรือเลยนะคะอ่านว่าสามารถมอาถอมาตเห็นไหมคะเขียนสามารถแต่ไม่อ่านสามารถนะอ่านว่าสามารถเราไม่ออกเสียงรอเรือตัวนี้นะคะเช่นความสามารถในด้านดนตรีความสามารถในด้านกีฬานะคะคนเรามีความสามารถหลากหลายด้านได้ค่ะเด็กๆต่อไปคำนี้ลองอ่านดูสิคะอ่านว่าอะไรเอ่ย เยี่ยมมากค่ะเราไม่ออกเสียงตัวพยัญชนะที่ครูนิดขีดเส้นใต้ไว้นะคะคำนี้อ่านว่าปรอาถอปราดอ่านว่าปรารถนา ปรารถนา เช่น ครูนิดปรารถนาดีกับเด็กๆ พ่อแม่ก็ปรารถนาดีกับเด็กๆนะคะ ปรารถนาคือความคิด ในสิ่งที่อยากจะให้ผู้อื่นได้พบประสบแต่สิ่งดีๆ หรือสิ่งที่เราอยากได้นะคะ เขาปรารถนาว่าโตขึ้นเขาอยากจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขียนปรารถนา แต่เวลาอ่านอ่านว่าปรารถนาเห็นไหมคะ ไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวรอตัวนี้นะ แต่ต้องเขียนไว้นะคะ เด็กๆ เขียนไว้แต่เวลาอ่านไม่ออกเสียงค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ คำนี้อ่านว่าศาสตร์จีน เห็นไหมคะ มีตัวรอ แต่ไม่ออกเสียงพยัญชนะรอนะคะ สออาทอศาสตร์ ศาสตร์จีน มีศาสตร์จีน ศาสตร์ไทย ศาสตร์ลาวนะคะ เป็นวันสำคัญนั่นเอง ต่อไปคำว่าพระพรหม พระพรหมเจ้าที่ เห็นไหมคะ มีหอหีบอยู่หน้าพยัญชนะท้าย แต่เราไม่ออกเสียงหอนะ เราออกเสียงว่าพระพรอมพรหม พระพรหม เขียนพรหม แต่เวลาอ่านอ่านว่าพระพรหมนะคะ สังเกตนะ ไม่ออกเสียงหอหีบ แต่เวลาเขียนคำต้องมีหอหีบอยู่แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าพราหมณ์ พราหมณ์ สังเกตนะคะ มีหอหีบอยู่หน้าพยัญชนะตัวท้าย ก็คือมีหอหีบอยู่หน้ามอม้านั่นเอง แต่เวลาอ่านไม่ออกเสียงหอหีบอ่านว่าพราหมณ์ พรอามอ พราหมณ์นะคะ เขียนพราหมณ์ แต่เวลาอ่านอ่านว่าพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์ พ่อพราหมณ์ เคยเห็นไหมคะ ที่นุ่งห่มชุดสีขาว ผมยาวๆแล้วประกอบพิธีทางศาสนาเราเรียกว่าหมอพราหมณ์ หรือศาสนาพราหมณ์นะคะ คำนี้ไปต่อกันค่ะ สำหรับพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงแบบที่มีพยัญชนะอยู่หลังพยัญชนะท้ายนะคะ เมื่อสักครู่นี้อยู่หน้าพยัญชนะท้าย ตอนนี้พยัญชนะจะอยู่พยัญชนะตัวนั้นจะอยู่ท้ายเลยนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าบัตรแข็ง สังเกตตัวหนังสือสีแดงนะคะ มันจะอยู่ท้ายคำแต่มันไม่ต้องออกเสียงนะคะ บอะตอ บัตร บัตรแข็ง บัตร เอ ที เอ็ม บัตรประชาชน ใช้บัตรตัวนี้นะคะ ต่อไปคำว่าเพชร พอเอชอ เพชร ไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ แหวนเพชรนะคะ เครื่องเพชร ใช้ตัวนี้นะ ต่อไปคำว่ากิจวัตร สามพยางค์นะคะ กิจวัตร สังเกตไหมคะ คำว่าวัด วอะตอ วัด ไม่ออกเสียงรอเรือตัวท้ายนะ ต่อไปคำว่าเครื่องจักร เครื่องจักร เห็นไหมคะ ไม่ออกเสียงรอเรือตัวท้าย เขียนไว้แต่ไม่ต้องออกเสียงนะคะ เวลาอ่าน มีคำว่าร่มฉัตร ร่มฉัตร เด็กๆเห็นฉัตรที่เป็นเก้าชั้นอ่ะนึกภาพอ่าภาพพระมหากษัตริย์ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มีเศวตฉัตรมีเป็นชั้นๆชั้นๆอย่างขึ้นไปเราว่าเรียกว่าร่มฉัตรนั่นเองนะคะคำต่อไปคำว่าสูตรคูณ สูตรคูณที่เด็กๆฝึกท่องนั่นเองนะคะสออูตอสูตร สูตรคูณเห็นไหมคะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวรอ คำต่อไปคำว่าบุตรสาวบุตรสาวมีรอเรือแต่ไม่ได้อ่านออกเสียงรอเรือนะคะบออุตอบุตรบุตรสาวมีบุตรชายบุตรสาวนะคะบุตรแปลว่าลูกนั่นเองนะคะคำต่อไปคำว่าพระเนตรพระเนตรนอเอตอเนตรนะคะพระเนตรแปลว่าดวงตาเป็นคำราชาศัพท์นะคะนี่ก็คือตัวอย่างของพยัญชนะที่ออกเสียงที่ไม่ต้องออกเสียงนะคะซึ่งวางไว้หลังพยัญชนะท้ายสังเกตนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวรอเรือนะคะที่วางไว้ข้างหลัง แต่ไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ เอาล่ะยังคงมีต่อค่ะเด็กๆสำหรับพยัญชนะที่ไม่ต้องออกเสียงนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าสมัครงานสมัครงานหรืออาสาสมัครนะคะเวลาเขียนคำอ่านสมัคร สมัครสองพยางค์พยางค์หลังออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะเวลาเขียนคำอ่านต้องเขียนให้เหมือนกับเสียงที่หนูเปล่งออกมาหรืออ่านคำนั้นนะคะสมัครงานต่อไปค่ะเป็นมิตรเป็นมิตรมออีตอมิตรหมายถึงเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะพูดคุยดีจิตใจดีเช่นหน้าตาเขาดูเป็นมิตรนะชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะต่อไปปีนักษัตรสออะตอสัตว์ปีนักษัตรก็คือ เราใช้สัตว์ต่างๆเป็นประจำปีในการใช้นับปีเกิดเช่นชวดฉลูขานเถาะเคยเรียนแล้วในวิชาประวัติศาสตร์นะคะเราเรียกว่าปีนักษัตรเช่นครูนิดเกิดปีหมูปีนักษัตรก็คือปีกุลนั่นเองนะคะต่อไปคำว่า มหาสมุทร มหาสมุทรไม่ใช่สมุดสำหรับเขียนนะคะมหาแปลว่าใหญ่สมุทรหมายถึงท้องทะเลน้ำที่ใหญ่กว้างมหาสมุทรก็คือทะเลที่กว้างใหญ่นั่นเองนะคะมหาสมุทรสังเกตนะเราไม่ออกเสียงตัวพยัญชนะที่อยู่ท้ายนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรอเรือนะคะต่อไปคำว่าใส่บาตรใส่บาตรบออาตอบาทค่ะ จังหวัดพิจิตร จออีตอจิต จังหวัดพิจิตร สังเกตนะคะ ต้องเขียนไว้นะ แต่เวลาอ่านจะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวที่ครูนิดขีดเส้นใต้นะคะ ต่อไปคำว่าเกษตรนะคะ เกษตร เกษตร ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ สอเอตอเศษ อ่านว่าเกษตรค่ะ คำต่อไปคำว่าหลักสูตร หลักสูตร เหมือนสูตรคูณ สูตรอาหารต่างๆนะคะ สออูตอ สูตร ต่อไปค่ะ ประเภทที่สองก็คือคำที่ไม่ออกเสียงสระค่ะ ถึงแม้จะมีสระกำกับอยู่ แต่ไม่ออกเสียงสระตัวนั้นเวลาอ่านนะคะ ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคำที่ไม่ออกเสียงสระ สระตัวแรกนะคะก็คือไม่ต้องออกเสียงสระอินะคะ วางไว้ก็จริง แต่เวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงสระอิ คำนี้อ่านว่าประวัติ บอหอวอะตอวัดนะคะ เวลาเขียนคำคำอ่านประวัติ ต่อไปคำว่าสมบัติสังเกตไหมคะ มีสระอิกำกับอยู่ แต่เวลาอ่านออกเสียงไม่ต้องออกเสียงสระอินะคะ สมบัติ ทรัพย์สมบัตินะคะ คำต่อไป ภัยพิบัติ เห็นไหมคะ บัติเหมือนกัน บัติเหมือนกัน ภัยพิบัติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือมนุษย์ทำขึ้นแล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต เช่น ไฟไหม้น้ำท่วม ลมพายุ แบบนี้เรียกว่ามีภัยพิบัตินะคะ ต่อไปคำว่าปฏิบัติ แปลว่าลงมือกระทำนะคะ ปฏิบัติสังเกตนะมีสระอิแต่ไม่ออกเสียงอินะคะ ไม่ใช่ปฏิบัติไม่มีนะ เราออกเสียงเหมือน เหมือนไม่ต้องออกเสียงอินั่นเอง ปฏิบัตินะคะ ต่อไปอนุมัติ อนุมัติ เห็นไหมคะ ออกเสียงมอะต่อมัด ไม่ต้องออกเสียงสระอินะ อนุมัติแปลว่าอนุญาตให้ทำบางสิ่งบางอย่าง เช่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอนุมัติงบประมาณเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปนะคะ อนุมัติแล้ว ต่อไปคำว่าอัตโนมัติ คือทำเองโดยที่ไม่ต้องสั่ง เช่น ประตูเปิดปิดอัตโนมัติ ไม่ต้องผลักเลย เดินเข้าไปมันก็มีเซ็นเซอร์ปู๊ดเปิดออกได้เอง อัตโนมัติ มีพยางค์แบบนี้นะคะ อัตโนมัติ สี่พยางค์นะคะ ต่อไปคำว่าสมมุติ สมมุติ อันนี้เวลาเขียนคำอ่านนะคะ สมมุติ แต่มันเขียนสมมติ แต่เวลาอ่านอ่านว่าสมมุตินะคะ คำนี้เป็นคำที่มีข้อยกเว้นนะ ไม่ใส่สระอุนะคะ เด็กๆ แล้วก็ไม่ออกเสียงสระอิด้วย แต่เวลาอ่านอ่านว่าสมมุติ ยกตัวอย่างเช่น การสมมุติบทบาทต่างๆในการเล่นนิทาน ประกอบเล่าเรื่องอย่างนี้นะคะ เช่น สมมุติว่าครูนิดเป็นเจ้าหญิง เด็กๆเป็น ชาวบ้านอย่างนี้เป็นต้นหรือเราบทบาทสมมุติต่างๆที่เราเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมานะคะก็คือเรื่องไม่จริงนั่นเองคือเรื่องที่เราสมมุติขึ้นมาต่อไปคำว่ารสชาตินะคะเขียนชาติแต่เวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงอีนะคะรสชาตินี่คือคำที่ไม่ต้องออกเสียงสระค่ะยังมีอีกไหมมีอีกค่ะไปดูกันค่ะ ยังมีคำที่ไม่ต้องออกเสียงสระอีกนะคะคำนี้อ่านว่าจักรพรรดิ จักรพรรดิไม่ต้องออกเสียงสระอินะคะจักรพรรดิก็หมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งคำเรียกที่เราเรียกพระมหากษัตริย์ว่าองค์จักรพรรดิพระมหากษัตริย์แบบนี้ได้หมดเลยนะคะต่อไปคำว่าบัญญัติ บัญญัติบัญญัติคือข้อตกลงข้อกำหนดที่จะต้องทำนะคะ บัญญัติไว้ต่อไปมีเกียรติค่ะมีเกียรติอันนี้จริงๆแล้วตัวรอก็ไม่ออกเสียงตัวอิก็ไม่ออกเสียงนะคะเวลาสะกดก็กอเอียตอเกียรตินะคะมีเกียรติมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะต่อไปคำว่าภูมิปัญญาสังเกตไหมคะไม่ออกเสียงสระอิพออูมอภูมิภูมิปัญญาเช่นภูมิปัญญาชาวบ้านในการเอาสมุนไพรต่างๆมาเป็นยารักษาโรคเป็นต้นนะคะต่อไปคำว่าคำนี้อ่านว่าอ่านว่ายังไงคะเด็กๆเยี่ยมมากค่ะอ่านว่านั่งขัดสมาธิไม่ใช่นั่งขัดสมาธินะคะ นั่งสมาธิ แต่อันนี้อ่านว่านั่งขัดสมาธิคือเอาขา ไขว้ทับกันแบบนี้เวลานั่งนะคะเรียกว่านั่งขัดสมาธิเวลาเขียนคำอ่านคำว่าขัดสมาธิขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิสี่พยางค์นะคะแล้วคำพยางค์สุดท้ายคำว่าหมาดเวลาเขียนคำอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะไม่ออกเสียงสระอินะต่อไปคำนี้ค่ะไม่ออกเสียงสระอุนะคะมีสระอุแต่ไม่ต้องอ่านสระอุอ่านว่ามอเอรอเมนอ่านว่าเมนเผาศพเด็กๆเคยเห็นเมนเผาศพที่วัดไหมคะ เป็นแบบนั้นล่ะค่ะเด็กๆเขียนเมรุแต่เวลาอ่านอ่านว่าเมนเผาศพต่อไปค่ะคำว่า สาเหตุเด็กๆเห็นสระอุไหมคะแต่เราไม่ต้องออกเสียงสระอุนะไม่ใช่สาเหตุไม่มีนะคะอ่านว่าสาเหตุเช่นสาเหตุของการติดเชื้อไวรัสโควิดเกิดจากการที่เราสัมผัสใกล้ชิด กับผู้ติดเชื้อแล้วเราก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือไม่ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะคะต่อไปค่ะคำว่าธงชาติเขียนธงชาตินะคะแต่เวลาอ่านชออาตอชาติธงชาติรสชาตินะคะประเทศชาติก็ใช้ตัวนี้ เอาละค่ะ นี่ก็คือคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ต้องออกเสียงนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีคำอื่นๆให้เด็กๆได้ฝึกอีก วันนี้ครูนิดขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนและก็เป็นเด็กดีนะคะ เอาละเด็กๆขา หลังจากที่ได้ฝึกอ่านคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงแล้ว เด็กๆสังเกตคำ ฝึกเขียน และลองทำแบบฝึกหัดเพื่อให้เข้าใจคำเหล่านี้มากขึ้นนะคะ หวังว่าวันนี้เด็กๆจะมีความสุขกับการเรียน และตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยลายมือตัวบรรจง ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูนิดลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ